ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปส กองทัพธรรม และประชาชนคนไทย ร่วมกันยื่นหนังสือเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีทักษิณ กรณีไม่ติดคุกอีกครั้ง ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช ในกรณีที่ข้าราชการกรมราชทัณฑ์ รวมทั้งคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ด้วยการร่วมกันช่วยเหลือนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร ให้ได้รับสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นๆ จนไม่ได้รับโทษจำคุกแม้แต่วันเดียว ซึ่งเคยยื่นเรื่องร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนผ่านมาแล้ว เนื่องจากเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน แต่ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรจะเป็นจึงได้เดินทางมายื่นหนังสืออีกครั้ง เพื่อจะติดตามความคืบหน้า และให้ทางปปช.เร่งดำเนินการชี้มูลความผิดให้เร็วที่สุด